โรคเบาหวานอันตราย โรคเบาหวานที่ยังไม่รักษาก็จะมีปัสสาวะบ่อย ดื่มน้ำบ่อย กินบ่อย น้ำหนักลด โรคเบาหวานนั้นก็เป็นโรคเกี่ยวกับระบบการเผาผลาญอาหารที่ผิดปกติ ทำให้มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน เกิดจากตับอ่อนเสื่อมผลิตอินซูลินไม่เพียงพอ อินซูลินเป็นตัวนำน้ำตาลจากเลือดเข้าไปเลี้ยงเซลล์ เมื่ออินซูลินไม่สามารถดึงน้ำตาลเข้าเลี้ยงเซลล์ได้ ทำให้น้ำตาลเหลือในเลือดมาก ไตก็จะกรองน้ำตาลที่มีมากออกจากเลือด แล้วขับออกทางปัสสาวะทำให้มีปัสสาวะหวาน เมื่อเป็นโรคเบาหวานนานเกินสิบปี จะมีภาวะแทรกซ้อนได้เช่น ตามัวจากหลอดเลือดไปเลี้ยงจอตาอุดตัน ปลายประสาทอักเสบ มีชาปลายมือปลายเท้า ปวดเมื่อยตามตัว เสื่อมสมรรถภาพทางเพศ จากเลือดไปเลี้ยงอวัยวะเพศไม่เพียงพอทำให้ผลิตฮอร์โมนเพศน้อยลง โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคหลอดเลือดสมอง โรคหลอดเลือดส่วนปลาย แผลเรื้อรังจากเบาหวาน ถ้าเป็นแผลที่เท้าอาจลุกลามจนถึงตัดขาได้ ไตวาย โรคเบาหวานควรเจาะเลือดสม่ำเสมอ ควบคุมระดับน้ำตาลให้เหมาะสม ปฏิบัติตัวตามคำแนะนำของแพทย์เพื่อชะลอโรคแทรกซ้อน ติดตามคลิปสุขภาพที่เพจ YouTube เว็บไซต์ประกายเภสัช หรือโทร ศูนย์สี่สาม เจ็ดเจ็ดหนึ่ง สามสองห้า